นะครับสินค้าตัวแรกนะครับผมเพื่อนๆครับผมคือ preamp เลยครับผม preamp แยก sub อิสระนะครับผมเดี๋ยวผม pan กล้องให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมนะฮะ เดี๋ยวหน้าตาครับผมเป็นอย่างนี้นะฮะผมนี่ อันนี้ก็ มีสวิตช์เปิดครับเดี๋ยวผม มีไมค์ได้2ตัวนะฮะนี่ฮะ ไมค์ได้2ตัวครับ ก็สามารถปรับ นะลูกเล่นไมค์นะนี่ฮะ มี Echo มีเอฟเฟกต์มี Echo ไมค์นะฮะ ไมค์ได้2จุดนะครับผมปรับ volume ไมค์2ตัว ปรับโดยอิสระนะฮะ volume ไมค์แล้วก็ เบสกลางแหลมของไมค์นะฮะเปิดให้ซิปไม่ซิปนี่แหละครับผมเพื่อนๆครับผม แล้วก็มี volume นะฮะ master ใหญ่นะฮะเดี๋ยวนี้ ตัวนี้พวกเอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์ของไมค์นะฮะ หรือ Echo ของไมค์นะฮะส่วนโซนนี้นะฮะเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผม มาดูที่สินค้าตัวแรกกับ preamp นี่แหละครับผมนะครับเพื่อนๆครับผม ตัวนี้เป็น master นะฮะส่วนตรงกลางนี่ครับผม master แน่นอนครับผมเสียงดังดีแน่นอนครับผมสำหรับ preamp คาราโอเกะหรือ preamp แยก sub อิสระนะครับตัวนี้นะครับ 1,180 บาทนะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะราคาไม่แพงนะครับผม สำหรับ preamp ตัวนี้นะฮะนี่ ที่ผมได้ทดสอบเสียงให้เพื่อนๆได้ชมกันได้ฟังกันในคลิปนะฮะ ในช่องนะครับผม สำหรับตัวนี้ผมจะกล่าวถึงเรื่อง master ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นโซนของใหม่นะฮะเราชอบแบบไหนเราก็ปรับเอาเองส่วนมากเราจะใช้ mix นั่นแหละครับผมตัวนี้ ไม่ค่อยได้ใช้กันนะฮะแต่ตัวนี้ เสียงดีดูแต่ ความไพเราะสู้ mix ไม่ได้นะตัวนี้ แต่ความเสียงดังนะฮะเพื่อนก็จะกล่าวถึงนะฮะนี่ครับผม
나나나나 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나 나나나
ผมจะกล่าวถึงเกี่ยวกับ sub bass นะฮะโซนนี้นะครับผมเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น master ครับผมปุ่มใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะ master ต้องเปิดนะฮะ ปกติเราก็เอาไว้เที่ยงนะฮะหรือ5 โมงเช้า10 โมงเช้า 11 โมงเช้าเที่ยงครับผมนะฮะอยู่ย่านนี้นะครับผมแต่ผมไว้ประมาณ 11 โมงนี้แหละครับผมเพื่อน master ใหญ่นะฮะตัวนี้ครับ
네가 나보다 더 잘 나가
ตัวนี้ต้องเปิดนะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะต้องเปิดนะฮะตัวนี้นะฮะ
나보다 더 잘
ตัวต่อมานะฮะนี่ จาก master ใหญ่นะฮะตัวต่อมาก็เป็น เสียงเบสครับผมเพื่อนๆตุ้ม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 เราต้องการหนักๆแล้วก็ เปิด นะฮะ เปิด boost ขึ้นได้นะฮะตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้ master ใหญ่นะต้องไว้ ตรงกลางหรือตรง เนี่ยประมาณนี้แหละฮะผมไว้ประมาณ5 โมงเช้าครับ11 นาฬิกาครับผม แต่ตัวนี้สามารถที่จะ boost ได้ครับผม เนี่ย volume เบส สามารถ boost ได้ครับผมเพื่อนๆผู้หญิงผู้ชายเราเล่นได้ครับผม สามารถปรับได้เหมือนกันครับผมเป็น อุปกรณ์ที่ ใช้ได้ทั้งในบ้านและก็กลางแจ้งนะฮะเนี่ยสำหรับ sub bass รุ่นนี้ครับผู้หญิงสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะฮะเล่นได้เหมือนกันกับผม นะฮะ แต่ต้องขึ้นอยู่กับใจรักใจชอบนะครับผมเพื่อนๆที่ชอบ power amp นะครับผมชอบเครื่องเสียงนี่ครับผมแนะนำเลยครับผม preamp ในราคาย่อมเยานะครับ 1,180 บาทนะครับมาแล้วครับผมแต่ มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมเพื่อนๆครับผมสต็อกนี้นะครับ รอบนี้มีทั้งหมด 4 ตัวครับ 1,180 บาทครับผมสนใจก็ ดูที่รถเข็นเลยครับผมหรือที่ตะกร้านั่นแหละครับผมจัดเลยนะครับผม 1,180 บาทเท่านั้นครับผม ไม่แพงนะครับเพื่อนๆครับผมในสไตล์ preamp ครับผมถูกตั้งดังดีนะฮะสายทานซาวด์นำเสนอครับผม ตัวนี้เป็น volume เปิดเบสครับผมแต่ volume เปิดเบสมันต้องสำคัญสอดคล้องไปด้วย ตัวคัดย่านครับผมตัวนี้นะฮะตัวต่อมา2ตัวนะครับผมเป็นตัวคัดย่านความถี่ครับผมนี่เล็กๆนะครับผม2ตัวนี้นะฮะ นี่ต้องการให้บุ๊บ ต้องการให้แข็งเราปรับได้นะฮะเนี่ยลองหมุนหาดูแต่ผม เอาไว้9 โมงเช้าครับผม ตัวนี้นะฮะ9 โมงเช้านะครับผมฟังแล้ว ไม่ค่อย ดุดันเกินไปแล้วก็ฟังแล้วนุ่มๆหนึบๆนะฮะ9 โมงเช้าครับผม อีกหนึ่งตัวผมไว้6 โมงเช้าครับผมเนี่ย ความแรงหรือดังเบาขนาดไหนก็ เปิด volume ครับผมเลย เปิด volume ขึ้น ส่วน volume ก็สอดคล้องกับ volume sub ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ชมครับ แต่ผมพูดถึงเรื่องด้านหน้าก่อนนะครับผมส่วนโซนนี้นะครับผมเป็นโบสถ์กลางแหลมครับต่อไปนะฮะ กลางกับแหลมนะฮะ ตัวนี้แค่เปิด boost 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 และ cut อย่างเดียวนะครับผมเนี่ย boost ก็คือหมุนขึ้นนะครับเพื่อนๆถ้า boost boost ก็คือการหมุนขึ้นนะ ถ้า cut คือการหมุนลงนะฮะ เราอยากให้แรงแล้วก็หมุนจำนะฮะตัวนี้คือกลางนะฮะเพื่อนๆ ป้งๆที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะฮะสำหรับ การเปิดเสียงนะฮะหลายคลิปแล้วนะฮะตัวนี้ ถ้าเราต้องการป้งป้งให้มันออกเสียงย่านกลางมากแล้วก็ให้จำเลยครับผมเปิดจำเลยนะถ้ามันดังมากหนวกหูเราก็ลดนะฮะเพื่อนๆเสียงกลางนะฮะ สำหรับ preamp นะนี่ เสียงแหลมนะฮะตัวมานะฮะ เสียงแหลมมันซิบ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 แต่มันบาดหูมากเราก็ลดครับผม ถ้าเราชอบให้มัน ยิบยิบกัดหูเราก็เปิดนะฮะจำก็ได้นะครับผมเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้นะฮะสุดท้ายนี่ก็ นี่ เป็น volume ที่เราเปิดบลูทูธนะฮะมีสามารถที่จะ ใช้บลูทูธได้นะฮะตัวนี้นะฮะผมบลูทูธ 5.0 นะฮะ 5.0 นะฮะบลูทูธ 5.0 นะฮะสำหรับ preamp ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้ที่ผมนำเสนอเพื่อนๆนะครับผมนะฮะมาล็อตนี้เหลือ 4 ตัวนะฮะเพื่อนๆครับผม สนใจก็ดูที่รถเข็นหรือตะกร้าอะไรครับผมเพื่อนๆครับผม 1,180 บาท มีโค้ด ส่งฟรีมีโค้ดส่วนลดให้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ user ใหม่นะครับผมมีโค้ดส่วนลดแน่นอนครับผม ถูกดัง ดังดี สายทานซาวด์นำเสนอครับผมเพื่อนๆครับผม preamp แยก sub อิสระนะครับผมแต่เวลาเราแยก sub เราต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ครับผมมี ตัวให้กดนะฮะ กดลงไปครับผมนี่ครับกดลงไปครับผม เวลาเราต่อสัญญาณบลูทูธเราก็เปิด volume ตัวนี้ด้วยนะครับผมชอบหนักเบา เปิดโทรศัพท์จำนะฮะเปิดโทรศัพท์ให้ซ้ำจำเลยครับผม นะฮะเปิดให้สุดเลยโทรศัพท์นะฮะแล้วเราก็มาหมุนตัวนี้นะตุ้มตุ้มตุ้มเปิด นะฮะ ตรงนี้มันควบคุม กลางแหลมนะฮะตัวนี้ด้านหน้าเนี่ยฮะนี่ อาจจะมีเบสนะฮะเบสมาแจมๆนิดๆนะฮะแต่มันไม่ใช่ sub นะฮะด้านในนะฮะผม แต่เสียงดีแน่นอนครับผมไม่ต้องใช้ sub นี่ก็นุ่มๆฟังในบ้านก็โอ้โหสุดยอดครับผม เดี๋ยวส่วน sub นะครับผมเอาให้ชมครับผม ส่วนนี้นะครับผมเป็นส่วนด้านท้ายนะครับผมเพื่อนๆครับผม ผมจะบอกจุดต่อครับผมนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับผมนี่ฮะจุดต่อนะฮะ สามารถใช้สายนะครับผม RCA นะฮะเพื่อนๆ หรือที่แจ็คดอกบัวก็ได้นะครับผมหรือแจ็คขาวดำดำแดงอะไรประมาณนี้ที่เราแล้วแต่จะเลือกเลยครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะ สัญญาณเสียงเข้านะครับ1 2 3ชุดครับ4ชุดนะฮะเพื่อนๆครับผมนี่ แต่ใช้แจ็คดอกบัวนะฮะ3ชุดครับผมเนี่ยแยก สามารถกดที่ลิงก์ด้านหน้านะฮะที่ผมบอกครั้งก่อนนะฮะ โทรศัพท์ก็ได้ครับผมจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะฮะตัวนี้นะฮะจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หรือแท็บเล็ตครับผม หรือจะต้องการที่จะตรงนี้ก็ได้ครับผมนี่ ใส่แจ็คไมค์ก็ได้ครับผมตัวนี้นะฮะ1คู่นะฮะทั้งหมดมีทั้งหมด4คู่ <laughs> 4คู่ครับผม นะฮะนี่ สัญญาณเสียงเข้านะฮะ ส่วนเสียงออกครับผมมี3คู่ครับผมตัวนี้เป็นกลางแหลมนะฮะ1คู่2คู่3คู่ครับผม กลางแหลมนะฮะ ใช้แจ็ค RCA หรือแจ็คดอกบัวก็ได้นะครับผม2คู่ครับผม ใช้พร้อมกันได้ครับผมนะฮะมี power ที่เราจะต้องการ power เรามีแบบแจ็คแบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ครับผมถ้าแจ็คแบบนี้มีเราก็ใช้แจ็คแบบนี้นะครับแจ็คแบบ ใหม่ครับผม เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ชมครับผมมาแจ็คแบบใหม่นะฮะอาจจะไม่เข้าใจนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวฮะแจ็คแบบใหม่ก็ นี่แหละครับผม 6.5 นี่แหละครับผมนะฮะ 6.5 มิลนี่แหละครับผมนะเพื่อนนี่ เก็บเข้านี้เลยครับผม เดี๋ยว สัญญาณออกแล้วก็เข้าตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเสียบตรงนี้ถ้าเป็นสเตอร์ เราก็เสียบ2รูเลยครับผมนะฮะสเตอร์ครับผมซ้ายขวานะฮะเพื่อนๆมันจะมีความแน่นมากกว่าตัวนี้นะฮะ สำหรับ RCA นะครับแจ็คแบบดอกบัวนะครับมันไม่ค่อยแน่นนะฮะเพื่อนๆแต่เป็นแจ็คแบบ ไม้เนี่ยมันจะแน่นดีครับผมนะ มันจะไม่มีเสียงจี่เสียงห่ำนะเพื่อนๆเวลาเสียบต้องเสียบให้จำนะฮะเพื่อนๆนะ อย่าเข้าครึ่งหนึ่งนะเสียบให้จำเลยครับผม นี่ ผมแนะนำนะให้เพื่อนๆแบบหาแจ็คแบบนี้นะฮะที่สำเร็จรูปนะฮะเห็นไหมครับผม นี่ มาจากโรงงานนี่ฮะ นี่ มันจะดีกว่านะฮะเพราะมันผ่านอย.มาแล้วนะผมบอกง่ายๆเลยครับผมถ้าเราบัดกรีเองไม่แน่นะฮะต้องบัดกรีให้แน่นนะฮะขูดขาก่อนนะเพื่อนๆถ้าบัดกรีเองนะครับผม ขูดขาก่อนนะฮะ ขูด ตัวบัดกรีตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะสัญญาณเนี่ยฮะ ต้องขูดก่อนนะฮะขูดแล้วทาฟักครับผม ทาฟักแล้วก็เอาตะกั่วลง นะฮะค่อยบัดกรีนะฮะเพื่อนๆ มันจะถึงจะแน่นตัวนะฮะแต่นี้แบบสำเร็จรูปจากโรงงานนะผมจะ เยี่ยมกว่านะฮะผมเสียงจี่เสียงฮัมจะน้อยมากครับผมเพื่อนๆ ราคาก็จะอาจจะ100แต่เพิ่มความสะดวกสบายครับผม คือเพิ่มความสะดวกสบายให้เราใช้นะฮะผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นแค่ช่องกลางแหลมนะเพื่อนๆครับผมที่ผมให้ทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนี่ๆครับผมนี่คู่นี้นะฮะ1 2 3 3คู่นี้นะ กลางแหลมครับผม เหมือนกับตู้พลาสติกนะครับมีเสียงแหลม นะฮะมีเสียงแหลมอยู่ในตู้เดียวกันนะฮะ ลองเข้าดูได้นะครับผมสำหรับตู้12นิ้วนะฮะเสียงกลางนะฮะตู้พลาสติกนะฮะ คู่ละ300คู่ละ 3,500 บาทครับผมมีโค้ดส่วนลดมีโค้ดส่งฟรีให้นะครับเสียงดีแน่นอนครับผมผมเคยซื้อมา ทดสอบแล้วนะฮะ ราคานี้ครับผมเบาครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะฮะ นี่เสียบตรงนี้ครับผมกลางแหลมนะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะแต่เสียงคุณภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงแน่นอนครับผมต่อมานะครับผม ตัวนี้เป็นพ่อเอกเลยนะครับผมนี่ sub นะครับวูฟเฟอร์นี่นะครับ นี่ sub สามารถเข้าได้2ช่องครับผมนี่ RCA 1คู่1คู่นะครับผมแล้วก็แจ็ค 6.5 นะครับ นี่ ได้อีก1คู่ครับผมซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวตัว sub เนี่ยครับผมเพื่อนๆ นี่ครับผม แยก sub นะฮะ sub นี่คือ volume ครับผม volume ซ้าย volume ขวา เราก็เปิดให้จำเลยก็ได้ครับผมนี่ครับแต่ส่วนมากจะเปิดจำครับผมนี่ เปิดไว้จำเลยครับผมตุ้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 มให้มันแบบ และตัวนี้เราก็มาควบคุมครับผมนี่ ตัวนี้เป็นตัวคัดย่านครับผมของ low ของ sub นั่นแหละครับผมนะฮะ ให้มันอืดหรือให้มันแข็งครับตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆตัวแรกนะครับผม ถ้าเราชอบแข็งแล้วก็หมุนหานู่นแหละครับผมหมุนเล่นนะฮะ ก่อนที่เราจะเป็นก่อนที่เราจะฟังนะฮะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะฮะ ซื้อหูฟังแบบครอบหูนะฮะเพื่อนๆเอามาฟังเพลงก่อนนะฮะเพื่อจะได้ฟังนิติเสียงของเพลงครับผมว่า มันออก mid ออก low ออก sub ออกเสียงแหลมเสียงกลางยังไงครับผมเพื่อนจะได้ปรับ ได้ถูกนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่เราปรับแบบ กลางมากนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆได้ฟังแล้วมันจะรู้นะครับผมว่าหูฟัง ที่ครอบนะฮะฟังดูว่ากลางออกแบบนี้นะย่านนี้แบบเสียงแบบนี้นะ เสียงแหลมออกทำนองนี้นะเสียง sub ออกทำนองนี้นะประมาณนี้ครับผม นี่ เราต้องการหนักเบาแล้วก็หมุน คือคัดหานะฮะคือหมุนหานั่นแหละครับผมหมุนฟังเสียงครับผม เราชอบตรงไหนเราก็หยุดแต่ volume เราเปิดให้จำเลยครับผมตัวนี้นะครับ sub นะฮะซ้ายขวา หรือเราจะเล่น mono ก็ได้ mono ก็เข้าเส้นเดียวครับผมแล้วก็ไปกดลิงก์ parallel ครับผมใน power amp ครับผมนะฮะ แต่ตัวนี้เราปรับหาครับผมปรับหาส่วน volume ตัวนี้นี่ผมบอกว่าปรับหานี่ครับผมมันสอดคล้องกับ ตัว sub ด้านหน้าที่ผมบอกนะฮะสองตัวเล็กๆนะครับผมสอดคล้องกันเหมือนกันครับผมนะฮะมันจะเชื่อมหาโยงกันนะฮะเชื่อมโยงหากันนะฮะ ตัวนั้นก็ต้องให้ปรับความถี่เหมือนที่ผมปรับไว้นะครับผมนะฮะ ตัวด้านซ้ายก็อยู่ประมาณ9โมงเช้า9โมงเช้าครับผม ไอ้ด้านขวา ก็อยู่ประมาณ6โมงเช้าครับผมนะแล้วเราก็มา แพนหาตัวนี้ครับผมหมุนตัวนี้ ดูว่า sub เราต้องการให้มัน หนืด หนืดหนืดอะไรประมาณนี้หนืดหรือมันแข็งหรือมันแบบนุ่มๆฟังแล้ว ลื่นหูนะฮะตัวนี้สอดคล้องเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ สำหรับ sub นะฮะนี่เสียบตรงนี้เลยนะฮะนี่ฮะ แยกดีแน่นอนครับผมสำหรับ preamp แยก sub อิสระนะฮะเพื่อน ดีแน่นอนครับเพื่อนๆครับผมนะเสียงดีนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปชมดูนะฮะในคลิปที่ผมทำเอาไว้นะครับผมสำหรับ preamp แยก sub อิสระนะครับผม ราคาไม่แพงครับผม 1,180 บาทเท่านั้นครับผม